Talking about it won't make you successful rapidly. Taking action and focusing will make you successful in no time. การพูดจาโอ้อวดถึงความสำเร็จที่คุณจะทำไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จภายในชั่วข้ามวันข้ามคืน แต่การลงมือทำและการโฟกัสกับสิ่งที่คุณกำลังทำต่างหาก คือกุญแจที่แท้จริงสู่ความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ เควิน โนเกีย คุณผู้ฟังคิดว่าผู้คน เพื่อนของเรา หรือคนที่เรารู้จัก อยากที่จะได้ยินเรื่องราวในชีวิตของเรา แผนการในชีวิต หรือความสำเร็จของตัวเรามากน้อยแค่ไหนครับ แน่นอนว่าคงไม่ เพราะแต่ละคนก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคิดแต่เรื่องของตัวเองทั้งนั้น แต่เจ้าสิ่งสิ่งนี้เองครับ ที่เรียกว่าปากและคำพูด กลับกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุดเช่นเดียวกัน หลายครั้งเราไม่รู้ตัวว่ายิ่งเราพูดมากเท่าไหร่ เรายิ่งดูกลายเป็นคนที่ธรรมดามากขึ้นเท่านั้น ผมไม่ได้หมายความว่าใครไม่เก่งนะครับ ผมเพียงแค่อยากจะบอกว่า สิ่งใดก็ตามที่ถูกเผยออกมาให้เห็นทั้งหมด แม้สิ่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยก็ตาม ล้วนไม่มีความหมายทั้งสิ้น หากปราศจากการลงมือทำจนสิ่งสิ่งนั้นมันสำเร็จ และเจ้าสิ่งสิ่งนี้เองครับ ที่เป็นเครื่องมือที่แบ่งแยกได้เป็นอย่างดี ระหว่างคนที่ได้แค่เอาแต่พูด โอ้อวด ว่าตัวเองจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้ กับคนที่ทำทุกอย่างที่ชีวิตนี้เขาต้องการได้สำเร็จ แม้จะยังไม่ได้ทันเปิดปากพูดอะไรเลยออกมาก็ตาม สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คุณอยู่กับผม ต้นจังปณธร วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการพูดครับ แต่การพูดในครั้งนี้ไม่ใช่วิธีการสื่อสารหรือการสนทนาแต่อย่างใด แต่มันคือการพูดที่มากเกินไปในสิ่งที่ตัวเราเองยังทำไม่ได้ครับ หากผมถามคุณผู้ฟังว่าบ่อยครั้งแค่ไหนที่เราเผลอพูดอะไรไปบางอย่าง ที่ทำให้ตัวเราเองดูดีขึ้น แม้จะรู้ตัวก็ตามครับ ว่าเราทำสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้ หรือมันไม่ใช่ตัวตนของเราเลย ทุกคนคิดว่าเราเคยเป็นคนคนนั้นบ้างไหมครับ ผมยอมรับว่าในบางครั้งผมก็เป็นคนคนนั้นที่พยายามทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ทั้งๆที่สิ่งที่พูดออกมา มันก็อาจจะไม่ได้เป็นความจริง ซึ่งสิ่งสิ่งนี้เองครับ ก็เป็นคำถามคำถามแรกที่ผมได้จากบทความที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ ซึ่งเป็นบทความที่มีชื่อว่า Keep Your Mouth Shut is the key to success ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้น ผ่านตัวของคุณเควินโนเกีย ซึ่งเป็นผู้แต่งเองครับ ผมอยากจะเริ่มต้นบทความด้วยการพูดคำว่าผมแทนตัวของคุณเควิน และในระหว่างนั้นผมจะพยายามเพิ่มความคิดเห็นในส่วนของผมเข้าไปด้วย เอาล่ะครับ หากคุณคิดว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะอยากได้ยิน รับฟัง และแสดงความยินดีกับเรื่องราวของคุณ จงเงียบปากของคุณซะ และก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของคุณต่อไป ผมรู้ครับว่าสิ่งที่ผมพูดออกมา มันอาจจะไม่เข้าหูหรือไม่ถูกใจใครบางคน แต่อย่างน้อยมันก็คือความจริงที่ผมอยากจะสื่อออกมา เพราะตัวผมเองก็เคยเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบพูด หรืออาจจะเรียกว่าพูดมากเลยก็ได้ครับ โดยจะชอบพูดเป็นพิเศษในเรื่องของแผนการต่างๆของตัวผมเอง ผมใช้เวลาส่วนใหญ่เมื่อต้องเจอกับผู้คนไปในการพูดถึงเป้าหมายที่ผมอยากจะทำมันให้สำเร็จ จนแม้แต่เพื่อนของผมเองก็เบื่อที่จะฟังมันซ้ำๆในทุกๆครั้ง ผมเริ่มรู้สึกได้ครับว่าบางคนก็ตั้งใจฟังสิ่งนี้ผมพูดจริงๆ แต่บางคนก็เบือนหน้าหนีผมเมื่อผมเริ่มพูดไม่ทันไร ผมเชื่อว่าในหลายๆครั้งครับ ชีวิตของพวกเราก็เป็นอย่างนี้ เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพูดว่าเราจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ โดยที่ปราศจากการลงมือทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ แล้วสุดท้ายก็จบลงด้วยการทำให้คนอื่นเบื่อที่จะได้ยินมัน คำถามคือแล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนครับ ลองคิดดูนะครับว่านอกจากการที่เราจะเปิดเผยทุกสิ่งที่เราตั้งใจทำให้คนคนอื่นที่อาจจะเป็นศัตรูของเราได้ยินแล้ว มันยิ่งเป็นการย้ำเตือนกับจิตใต้สำนึกของตัวเองอีกว่า การพูดว่าฉันจะทำให้สำเร็จ มันง่ายกว่าการลงมือทำให้มันสำเร็จจริงๆ มันสนุกครับที่จะพูดโอ้อวดว่าคุณจะทำอะไร มันสนุกที่จะพูดถึงความสำเร็จที่คุณจะมีในอนาคต แต่สิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะย้อนกลับมาทิ่มแทงคุณในภายหลังก็ได้ ผมเห็นด้วยกับผู้แต่งที่ว่าการกระทำย่อมเสียงดังกว่าคำพูดเสมอ ลองคิดภาพถึงเพื่อน คนรู้จัก หรือใครก็ตามที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของเราดูก็ได้ครับ คนที่น่าเคารพและหลายๆสิ่งในชีวิตของเขาดูประสบความสำเร็จไปซะหมด เขาได้ออกมาป่าวประกาศถึงแผนการถึงชีวิตของเขาบ้างไหม แน่นอนว่าเราแทบไม่เคยเห็น แล้วคุณเคยเห็นคนที่เอาแต่พูดโอ้อวด พูดโม้ไปวันๆ แล้วประสบความสำเร็จบ้างไหมครับ แน่นอนว่าคงจะไม่เช่นเดียวกัน ยิ่งเราโอ้อวดมากเท่าไหร่ ยิ่งเราพูดมากเท่าไหร่ เมื่อคุณเริ่มทำมันไม่ได้อย่างที่พูด ความเคารพในตัวเองของคุณจะยิ่งค่อยๆหดหายไปด้วยเช่นกัน มันให้ความรู้สึกเรากับว่าเราทำอะไรล้มเหลวไปบางอย่างในชีวิต ซึ่งความรู้สึกนี้มันแย่มากจริงๆครับ เพราะฉะนั้นหนทางที่ดีที่สุดในการจะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ คือการเงียบ ใช่ครับ แค่เงียบ ความเงียบจะทำให้คุณสงบได้มากขึ้น ความเงียบจะทำให้คุณอยู่กับตัวเองได้มากขึ้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่กับตัวเองได้มากขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน ว่าแท้จริงแล้วในชีวิตนี้คุณต้องการสิ่งใด และมันไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลยที่จะต้องป่าวประกาศเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณออกไป ตอนนี้ผมเริ่มเขียนบทความและทำ YouTube ครั้งแรก ผมไม่ได้บอกใครสักคนเลยครับ จนตอนนี้แม้ว่าเวลาจะผ่านมาเกือบปี ก็ยังไม่มีคนรอบตัวรู้ด้วยซ้ำว่าผมรักในการเขียนบทความและการจัดพอดแคสต์ ซึ่งมันก็ดีมากจริงๆครับ อย่างตัวผมเองมองว่าการอยู่แบบไร้ตัวตน ให้ความรู้สึกที่ private กว่าเสมอ ไม่มีใครรู้ว่าผมกำลังทำอะไร ไม่มีใครรู้ว่าผมประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน และไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าแผนการที่ผมจะทำต่อไป คือสิ่งใด เพราะที่มันสำคัญที่สุด คือผมกำลังได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากที่สุด และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำ เท่านี้ก็มากพอแล้วครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมคือเรื่องของโซเชียลมีเดียครับ ในที่นี้ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องเป็นเหมือนผมหรือทำตามผมนะครับ ผมเพียงแค่อยากจะแชร์เรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ผมได้ลองทำมาแค่นั้น ในช่วงแรกที่ผมตัดสินใจลบแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียทิ้งไป ตอนนั้นมันทำใจยากพอสมควร ผมยอมรับครับว่าช่วงแรกมันโหยหา มันรู้สึกว่าอยากจะโหลดมันกลับมาเล่นอีกครั้ง มาลงสตอรี่ มาพูดคุย reply กับคนรอบตัว กับเพื่อนของเราเหมือนเดิม แต่เมื่อได้อยู่แบบไม่มีมันไปสักพัก ความรู้สึกที่ได้กลับเป็นความรู้สึกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ ผมรู้สึกว่าการไม่ได้อวด การไม่ได้คุย ไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขน้อยลงเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากขึ้น กลับคือการทำบางสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตของตัวเองมากกว่า ผมเริ่มใช้เวลาไปกับการออกกำลังกาย การเริ่มเขียนบทความ การเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆ แม้จะไม่มีใครรู้เลยก็ตาม แต่ความสำเร็จแบบเงียบๆ มันทรงพลังและมีความสุขมากกว่าการพยายามทำให้คนอื่นชอบเยอะเลยครับ ผมไม่ต้อง please ใคร ไม่ต้องทำให้ใครประทับใจ และไม่ต้องทำให้ใครก็ตาม ที่ไม่ได้อยากรู้เรื่องราวในชีวิตของผม ต้องมาเห็นเรื่องราวที่เขาไม่ได้อยากเห็น คุณเควินแนะนำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้มีใครมาถามถึงชีวิตของคุณ จงอย่าได้บอกสิ่งเหล่านี้ออกไปครับ เพราะนอกจากเราจะไม่รู้แล้วว่าคนอื่นๆที่ได้ฟังเรื่องราวของเราจะสนใจจะแคร์เรื่องราวของเรามากน้อยแค่ไหน การที่ไม่ได้มีใครรู้เรื่องราวต่างๆของคุณมากจนเกินไป จะส่งผลดีกับชีวิตของคุณในภายหลังอย่างแน่นอนครับ คำถามต่อมาคือหลังจากที่เราไม่ได้พูดเรื่องราวของเราให้คนอื่นรับรู้แล้ว และเราจะทำอย่างไรต่อกับแผนการกับเป้าหมายในชีวิตของเราต่อไป ลองเขียนมันออกมาดูครับ เขียนมันออกมา แม้คุณจะบอกว่าสามารถคิดทุกอย่างได้ภายในหัวก็ตาม งานวิจัยของเจลแมทธิว มหาวิทยาลัยโดมินิกันแคลิฟอร์เนีย ชี้ให้เห็นว่าผู้คนที่เขียนเป้าหมายของตัวเองลงไปในกระดาษ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จตามแผนการนั้นๆมากกว่าถึง 33% และการวิจัยของดร.ไฮดี แกรนท์ฮาวเวอร์สัน มหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนียลอสแองเจลิส ยังพบอีกว่าผู้ที่เขียนเป้าหมายลงในกระดาษ มักจะมีแรงจูงใจ มีความมุ่งมั่น และทุ่มเทกับเป้าหมายมากกว่าผู้ที่ไม่ได้เขียนอย่างมีนัยสำคัญ เพราะการเขียนจะทำให้คุณจดจ่อได้มากขึ้น เข้าใจเป้าหมายของตัวเองได้มากขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดคือมันทำให้คุณรู้ว่าในชีวิตนี้เป้าหมายอะไรบ้างที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณจริงๆ หลังจากนั้นเมื่อเขียนมันออกมาแล้ว จึงเริ่มลงมือทำไปทีละขั้นตอนตามแผนการที่ได้วางเอาไว้ จนสิ่งนั้นมันเริ่มสำเร็จให้ค่อยๆเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เมื่อวันที่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาถึง เจ้าสิ่งนี้จะออกมาพูดแทนความพยายามทั้งหมดของคุณที่ได้ทำมาเองครับ และให้จำไว้ว่าอุปสรรคระหว่างทางเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องพบเจอเสมอ ผมใช้คำว่าจำเป็นนะครับ การออกกำลังกายครั้งแรกของคุณมันมักจะห่วยแตกเสมอ การเริ่มทำธุรกิจในช่วงแรกมันมักจะล้มเหลวไม่เป็นท่าเสมอ podcast แรกของคุณมักจะฟังไม่รู้เรื่องเสมอ แต่ถ้าไม่มีครั้งแรก ครั้งที่2 แล้วครั้งที่100 หรือครั้งที่เท่าไหร่ที่คุณจะประสบความสำเร็จ จะออกมาให้เห็นได้ยังไงครับ Failure lead to success and then success lead to success ตอนที่ผมเริ่มต้นทำโปรเจกต์ธุรกิจครั้งแรก ผมเริ่มต้นกับเพื่อนอีกคนตอนที่ยังเรียนอยู่ชั้นมหาวิทยาลัยครับ ตอนนั้นผมไม่ได้บอกเพื่อนคนอื่น ไม่ได้บอกครอบครัว หรือใครก็ตามเลย ว่าพวกผมกำลังทำอะไรกันอยู่ และผมเองก็ไม่ได้รู้สึกด้วยว่าจะต้องบอกใคร เมื่อใครถามว่าทำไมถึงไม่ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ไปอยู่กับเพื่อนเลย คำตอบที่ผมจะตอบกลับไป คือผมกำลังจะไปทำงานต่อครับ ความจริงแล้วคำตอบก็อาจจะไม่ได้ห้วนขนาดนี้ ถ้าคนอื่นไม่ได้ถามต่อ ผมจะบอกเพียงเท่านั้น เพราะผมไม่มีทางรู้ได้เลยครับ ว่าเขาอยากจะรู้เรื่องราวที่เรากำลังจะพูดต่อไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจงเงียบไว้เมื่อไม่ได้มีใครถาม จากนั้นจนเมื่อผมรู้ตัวอีกที ช่วงเวลาในมหาวิทยาลัยก็ได้ผ่านไปอีกหลายเดือน ได้ผ่านไปแล้วอีกหลายเทอม ผมรู้ตัวอีกทีสิ่งที่ผมกำลังทำกับเพื่อนอีกคนนึงอยู่ ก็ก้าวหน้าไปได้ไกลมากกว่าที่คิดพอสมควรครับ มันอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายนัก แต่ความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้น จากการได้เริ่มเห็นเงิน เริ่มเห็นตัวเองแข่งขันชนะ จากที่แพ้มาเป็นสิบๆรอบ ก็ทำให้ผมและเพื่อนยิ้มได้ และภูมิใจกับตัวเองทุกครั้งที่ได้ตัดสินใจทำมันลงไปในวันนั้นครับ ผมไม่ได้บอกใครจนกระทั่งครอบครัวและมีเพื่อนคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า งานที่เคยบอกว่าได้ทำทำกันไปถึงไหนแล้ว แต่ตอนนั้นเองผมก็บอกเขาไปว่าเริ่มได้เห็นเงินบ้างนิดหน่อยแล้วนะ ทุกคนจึงตกใจแบบที่ผมไม่เคยคิดมาก่อน แม้ว่าความสำเร็จของผมจะไม่ได้มากมายอะไร แต่สำหรับเด็กมหาวิทยาลัยคนหนึ่งในตอนนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากแล้วครับ และผมเองก็เชื่อว่าเจ้าสิ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน Work in silence. People don't know how to attack. จงทำงานของคุณในความเงียบ ผู้คนจะไม่รู้ว่าจะต้องจู่โจมคุณอย่างไร สุดท้ายแล้วผมว่ามันขึ้นอยู่กับความสบายใจของแต่ละคนครับ ผมบังคับใครไม่ได้ ผมเปลี่ยนใจใครไม่ได้ แต่ผมเพียงแค่อยากจะเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนี้ ผ่านบทความของผมเท่านั้น ว่าความรู้สึกสุขใจ ความรู้สึกภูมิใจกับตัวเองจริงๆ โดยที่ไม่ต้องอวดว่าตัวเองจะทำจะสำเร็จอย่างไร มันรู้สึกดีมากจริงๆ พูดมาถึงจุดนี้ผมไม่รู้เลยครับ ว่าคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้แต่ง และตัวผมเองเป็นใครกันแน่ แต่ก็ถือซะว่าทั้งผมและเขาคือคนคนเดียวกันก็ได้ครับ เพราะหลายๆสิ่งที่ผู้แต่งได้พูดมาเหล่านี้ ผมอาจจะบอกได้ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจเป็นเพียงการเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองให้ได้นี่เองครับ ทุกๆอย่างในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นปาก การกระทำ คำพูด เพราะทุกๆสิ่งที่คุณสามารถควบคุมมันได้ จะหล่อหลอมรวมกันกลายเป็นโชคชะตาของคุณในที่สุด Reveal yourself as a result, not as a word from your mouth. จงเปิดเผยตัวตนของคุณในยามที่มีผลลัพธ์ มิใช่คำพูดลมๆแล้งๆ ว่าคุณจะสร้างความสำเร็จขึ้นมา ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ